ทำความเข้าใจเรื่องกุศลหน่อยเพราะอาตมาจะต้องรับผิดชอบเมื่อท่านรู้จักบุญแล้วควรจะรู้จักกุศล หนึ่ง อโรคยะ ไม่มีโรค นั่นเป็นลักษณะของกุศล คำว่าไม่มีโรคนี่พวกเราเข้าใจว่าปวดหลังปวดแอวบ่มีโรคจังไดนั่งฟังอยู่นี่ปวดหัวเข่าว่าซั่น คำว่าโรคนี้มาจากภาษาบาลีว่าโรคะแปลว่าเสียบแทงสิ่งที่เสียบแทงจิตใจ ไม่ได้หมายถึงโรคกาย พระพุทธเจ้าหัวเราะมาคันธิยพราหมณ์ มาคันธิยพราหมณ์เขาว่า โรคยาปรมาราภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าก็หัวเราะคุณรู้ไหมล่ะว่าความไม่มีโรคคืออะไรคือไม่เจ็บไม่ปวด พระพุทธเจ้าก็หัวเราะอันนั้นไม่ใช่ความไม่มีโรคโอ้